สวัสดีครับ T-Sport Channel ขอนำทุกท่านมาติดตามชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนัดที่ ยี่สิบหก ของฤดูกาลนะครับ สมุทรปราการซิตี้ครับจะเปิดบ้านพบกับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นะครับ
นี่ครับเป็นการเจอกันระหว่างเจ้าบ้านสมุทรปราการซิตี้ครับอันดับเจ็ดนะครับแข่งไปยี่สิบห้านัดมีสี่สิบเอ็ดคะแนนส่วนทางราชบุรีมิตรผลเนี่ยอันดับแปดครับติดกันเลยนะฮะเล่นยี่สิบห้านัดมีสามสิบแปดคะแนนครับ ไปที่รายชื่อผู้เล่นของทั้งสองทีมครับวันนี้เจ้าบ้านสมุทรปราการซิตี้มาระบบ สี่ สี่ สอง นะครับส่วนทางผู้มาเยือนอย่างทางราชบุรีเนี่ยมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับ
เอาละครับนับถอยหลังไปด้วยกันครับเกมไทยลีกนัดที่ ยี่สิบหก ครับที่สมุทรปราการสเตเดียมครับเริ่มแล้วครับ เจ้าถิ่นสมุทรปราการซิตี้บุกจากขวาไปซ้ายในจอภาพของคุณผู้ชมนะครับชุดสีกรมท่าถุงเท้าเขียวสะท้อนแสงครับ ส่วนราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ทีมเยือนเนี่ยเสื้อส้มกางเกงขาวถุงเท้าส้มบุกจากซ้ายไปขวาในจอภาพครับ แล้วเริ่มมาตรงนี้เป็น ดานิเอลโตติครับ เล่นกับเอเนสโตภูมิภาคือหลังมายุโตโอโนะ โตติ ให้เออร์เนสโต แล้วจังหวะนี้เจอ ไล่ล่าอยู่ต้องคืนหลังมาเลยครับบอลลึกมาถึงอาริสซาริโฟวิชครับ สับหนึ่งทีแล้วเปิดโค้งไปตรงนี้โอ้โหปฏิวัติต้องชกทิ้งครับแม่จังหวะเปิดนี่อันตรายเลยครับลูกเปิดของซิเฟนลองจิวครับ จังหวะนี้อ้าวแล้วไปเหม่อครับ จะโดนลงโทษหรือเปล่าลองจิวด้วยขวาแล้วเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผู้จังหวะธีรพลยอดเย้ยไปเหม่อตรงนี้แล้วเสียบอลตรงนั้นครับมาแล้วประตูนี้ยิงเด็ดขาดเหลือเกินซีเฟนลองจิว
เนี่ยเกมสร้างมาจาก เนี่ยโดนตัดตรงนี้ครับแล้วไหลมาตรงนี้ว่างเลยลองจิวซาริโฟวิชก็ไม่อยู่ยิงเสาแรกผ่านไหลของทาง ปฏิวัติไปนะครับ นี่ครับ
โอ้โหแล้วจ่ายเข้าช่องให้ซีเฟนลองจิวครับ โอ้กราฟิกขึ้นมานี่นาทีที่สามเท่านั้นเองนะครับ เอาละครับนำเร็วแบบนี้นี่ เกมสนุกขึ้นอีกบานแล้วครับเอาละครับพาขึ้นมาสิทธิโชคกันหนู จะแตะหนีซาริโฟวิชก็เจอปั๊มหยุดเลยครับโอ้โหตรงนี้แน่นปักเลยครับ ไปเรื่อยๆครับแล้วเจอตัดไว้ได้ ปฐมชัย จะพลิ้วหนีพีรดลไม่ผ่านเลยครับแล้วจิ้มมาตรงนี้แล้วด้วยขวาของโตตี ลูกนี้บอลมันกระดอนมานี่ แปสวนเลยครับแต่ข้ามคานไปไกลเลยครับดานิเอลโตติ ถ้าดูตรงนี้กำลังเข้าสิบนาทีเนี่ยซิเฟนลองจิวกับฟิลิปโรเลอร์เนี่ยสลับฝั่งกันเล่นได้เลยนะครับซ้ายขวาได้หมดลองจิวพาเข้ามาในเขตโทษเปิดหักมาเอ้าแล้วจังหวะนี้สกัดโอ้โห เกือบไปครับ เข้าช่องมาเบิ้ลตรงนี้แล้วมงมาอาแล้วครับหลุดมาแล้วเจริญศักดิ์ตรงนี้เร็วกว่าแล้วเอ้าล้มลงไปผู้ตัดสินผู้ตัดสินวิวัฒน์บอกไม่ใช่จุดโทษครับนี่ครับ
โอ้โห
โบกมือ bye bye เลยครับแล้วโอ้โหโวยเลยครับเจ้าเท่ครับ เอาละครับขอไปดูเองกับตาครับจะได้ชัดๆครับเพราะว่าจังหวะที่ล้มลงไปตรงนั้นเนี่ยผู้ตัดสินวิวัฒน์จำปาอ่อนโบกมือให้เล่นต่อนะครับโดนอยู่เหมือนกันเพราะว่าธนเศรษฐ์ไม่โดนบอลเลยครับนี่ครับแล้วขาขวาไปสะกิดนักแข้งขวาของเจริญศักดิ์ตรงนี้เนี่ยครับ
โอ้โห
แล้วสัญญาณตรงนี้ครับ จุดโทษครับนี่ครับ
โอ้
ชัดเจนครับเพราะถ้าดูจากภาพ วี อาร์ เราก็ได้เห็นนะครับว่าธนเศรษฐ์ ไม่โดนบอลนะครับ
คือธนาเศรษฐ์เนี่ยจังหวะแรกไม่โดนแต่มาเป้งตรงนี้ฮะ
แล้วสัญญาณมาครับ บารอสทาเดลี่ด้วยขวาลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหทิศทางนี่ไปถูกครับกำพลแต่มันแรงเหลือเกินลอดตัวเข้าไปครับประตูที่ยี่สิบเอ็ดในฤดูกาลนี้ครับจากจุดโทษของบารอสทาเดลี่ กำพลอ่านถูกเป๊ะเลยครับและพุ่งไปเนี่ยเกือบถึงด้วยนะครับบอลมันแรงครับก็เลย ลอดตัวแกเข้าไปตรงนี้ครับโอ้โหกราฟิกขึ้นมานาทีที่ยี่สิบครับบารอสทาเดลี่ คาราบูเอครับมาทางซ้ายมีโรเลอร์ทำทางไปจ่ายเข้าช่องสวยมากฟิลิปโรเลอร์หลุดมาแล้วแล้วตรงนี้ด้วยขวาโอ้โหแล้วเจอสกัดออกหลังไปเป็นเตะมุมครับฟิลิปโรเลอร์ พลิกสวยครับแล้วเปิดพุ่งพุ่งมาทางขวาเนี่ยความเร็วของฟิลิปโรเลอร์ครับถึงด้วยแล้วตัดเข้าในได้ฟิลิปโรเลอร์ด้วยซ้ายลูกนี้เสาแรกชนเสาแล้วเอ้า เข้าหรือเปล่าครับตรงนั้นโอ้โหผู้ตัดสินปล่อยเลยต่อแล้วยิงลูกนี้ ออกหลังไปแต่ฟิลิปโรเลอร์ดีใจไปแล้วครับนี่ครับ โอ้โหจังหวะที่ยิงแล้วบอลชนเสากระดอนมาโดนปฏิวัติคำไหมครับหลุดข้ามเส้นไปครับฟิลิปโรเลอร์
บอลจากแนวลึกมาตรงนี้แล้วบวยลิมเส้น ตัดหลบมาตรงนี้หนึ่งจังหวะนะครับเออร์เนสโตเอาไม่อยู่แล้วกดจังหวะนี้นี่ฮะบอลชนเสาแล้วไปชนขาของทางปฏิวัติคำไหมเข้าประตูครับ
ดูดิหักมานี่หายไปเลยครับแล้วยิงดีมากครับบอลชนเสากระดอนมาโดนปฏิวัติคำไหมเนี่ยข้ามเส้นไปชัดเจนนะครับด้วยซ้ายตรงนี้ครับ แต่บอลเมื่อสักครู่นี้เออร์เนสโตหายไปเลยครับนาทีสามสิบเก้าครับประตูของฟิลิปโรเลอร์
ครับจักรพันธ์ไพศวรรณเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษ
มงสกัดไว้ได้ครับแล้วเคลียร์ตรงนี้ก็ จบครึ่งเวลาแรกครับที่สมุทรปราการสเตเดียมนะครับเจ้าถิ่นครับ สมุทรปราการซิตี้ตามหลังราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี อยู่หนึ่งประตูต่อสองครับเอาละครับเกมเริ่มแล้วครับในครึ่งเวลาหลังสลับฝั่งกันนะครับ ราชบุรีในเสื้อส้มเกงขาวถุงเท้าส้มนี่บุกจากขวาไปซ้ายนะครับส่วนเจ้าถิ่น ชุดสีกรมท่าถุงเท้าเขียวสะท้อนแสงก็จากซ้ายไปขวานะครับที่เราเห็นเจริญศักดิ์ทำได้ดีนะครับที่เหลือนี่เน้นเกมรับซะเป็นส่วนใหญ่โดนตัดได้คาราบูเอยิงด้วยขวาโอ้โหบอลกระดอนพื้น
เห็นตั้งแต่แรกตั้งแต่บอลออกจากเท้าของคาราบูเอแล้วก็ล้มตัวไปปัดทันครับ
ราชมังกรสตีเฟนลองจิวเปิดเข้ามา แล้วโมงตรงนี้หลุดไปถึงเราได้ยิงด้วยขวาลูกนี้โอ้โหไปเลยครับ สามหนึ่ง ครับฟิลิปโรเลอร์
โอ้โหนี่ครับอิ่มเลยครับฟิลิปโรเลอร์บอกวันนี้สองประตูไปแล้วครับจังหวะจากเตะมุมของสตีเฟนลองจิวครับนี่ฮะ บอลเปิดไปจากลองจิวแล้วมีเช็ดหนึ่งจังหวะไม่โดนใครแล้วยิงตรงนี้มั่นใจเหลือเกินครับนี่ฮะด้วยขวาครับตะบันแบบแปรๆนะฮะบอลเหมือนจะมีเช็ดมาจากเสาแรกโดยทางศรีโชคกันหนูนะฮะ
เพราะวันนี้ครึ่งแรกเนี่ยแกกับคาราบูเอเล่นกันดีมากนะครับ
ครับ
แล้วดูตรงนี้ก่อนครับหลุดมาเดียวๆทาเดลี่ยิงโอ้โห โอ้โหบารอสทาเดลลี่ครับ
เก็บตกจังหวะสุดท้ายเนี่ยเป็นทางบาลอสทาเดลี่ครับเป็นธีรพลเยาะเย้ยครับจับบอลไม่ดีมาเข้าทางทาเดลี่พยายามจะยิงเร็วด้วยซ้ายแล้วนะฮะแต่ว่าหักข้อมากเกินไปครับ
บอลอูดูครับเป็นใจทุกอย่างลอดขายจะซุงมาครับแล้วเน่งๆตรงนั้นครับโอ้มองฟ้าเลยครับบารอสทาเดลี่พลาดได้ยังไงครับลูกนี้ มาตามทางโอ้พื้นที่เยอะเลยครับศักดิ์สิทธิ์จิตวิจารณ์ให้ช่องนี้สวยมากครับเจริญศักดิ์ปาดมาเสาสองแล้วแปดโอ้โห โอ้โหบรรพบุรุษเซฟมาอีกแล้วครับกำพลลูกนี้
นี่ไปกินดาวิดเดเคอาร์มาหรือเปล่าครับกำพลครับ เนี่ยปฏิกิริยาล้วนๆครับด้วยเท้าซ้ายครับ จังหวะพยายามจะเข้าไปชาร์จที่เสาสองยอดเยี่ยมครับกำพลจังหวะนี้
ตีลูกหลังให้นพพลมองข้างในเปิดด้วยซ้ายมงตั้งตรงนี้แล้วด้วยซ้ายของเอเนโซโอ้โหยังเข้าอกของกำพลอีก มาเข้าทาง ธีรพลให้โตตีเปิดไปแถวสองทาเดลี่โอ้โหลูกนี้
ดูครับออกมาตรงนี้โตติมองไกลแล้วทาเดลี่ด้วยซ้ายวอลเล่ผิดไม่เยอะนะครับเนี่ย
อืมลูกนี้นี่ เงื้อมาไกลเลยครับโอ้โหก็ถ้าดูเหลี่ยมนี้เยอะอยู่พอสมควรครับ
เหลี่ยมนี้ต้องเยอะแล้วครับ
<laughs> ถ่ายไปเรื่อยแบบนี้ครับเล่นกับเวลาด้วยกับประตูที่นำ สามต่อหนึ่งตรงนี้แล้วอาศัยจังหวะแวบแบบนี้ครับฟิลิปโรเลอร์หนีนพพลมาได้ กระโดดมาตรงกลางตกพื้นโอ้โหเข้ามือปฏิวัติคำไหมครับ เป็นหนึ่งคนที่ทำผลงานยอดเยี่ยมนะครับวันนี้ครับกำพลปฐมอัครกุลครับ เอ้าแล้วคืนตรงนี้เหมือนจะขาดโอ้โหแล้วปฏิวัติเจ็บเลยครับจังหวะที่
เอ้า
เป็นบอลต่อเนื่องของสิริโชคกันหนูครับต้องมาขอโทษเลยครับเพราะว่าบอลมันห้าสิบ ห้าสิบครับโดนใบเหลืองไปครับสิริโชค
แต่ถึงดีนะครับไม่ใช่จังหวะเป็นปุ่มสตั๊ดไปยันนะฮะเป็นการ โอ้ย มีทั้งคือปฏิวัติเนี่ยโดนทั้งขวาทั้งซ้ายเลยครับ
นพพลจ่ายเข้าตรงกลางโอ้โหแล้วเสียบอลตรงนี้อันตรายแล้วครับลอยมาหมดแล้วแล้วดูครับคาราบูเอจะเลือกเล่นยังไงครับ พามาเองคาราบูเอไปเองครับดวลกับพีรดลไปได้คาราบูเอแล้วเจอเหนียวล้มลงไปบุรุษีให้เป็นฟรีคิกของราชบุรีโอ้โหยั่วเลยครับคาราบูเอ แล้วโดนใบเหลืองไปด้วยครับพีรดล
นี่ฮะทางขวานี่ฟิลิปโรเลอร์นะแต่แกไม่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 มองเลยครับ มาดู วี เอ อาร์ เลยครับ
โอ้
หืม
พีรดลไปคุยเนี่ยจะเป็นจังหวะตรงนี้นะครับว่า ตัวเขาเองเนี่ยเสียหลักล้มไปก่อนนะครับ แต่คนที่มาดึงจังหวะสุดท้ายเนี่ยเป็นดานิเอลโตติครับมือซ้ายของเขาครับ จะว่ายังไงครับ
อืม
อ๋อนี่ครับยกเลิกใบเหลืองของพีรดลครับแล้วแจกใบแดงให้ดานิเอลโตติเลยครับโอ้โห วี อาร์ ชัดเจนนะครับว่าโตติเอาแขนไปเหนี่ยวคาราบูเอชัดเจนครับซึ่งจังหวะที่ยกเลิกใบเหลืองของพีรดลก็ตัดสินถูกต้องนะครับเป็นบอลทุ่มของสมุทรปราการเลยครับ แล้ว จบสักทีครับตรงนี้ครับ ที่สมุทรปราการสเตเดียมครับผู้ตัดสินวิวัฒน์จปาอ่อนเป่าจบเกมครับเจ้าถิ่นครับสมุทรปราการซิตี้แพ้กับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อสามครับ